นะคะ
โอเคค่ะ ลายที่ 5 นะคะ เตยก็จะใช้เป็นคอลเลกชัน ตัว I Love Neon เหมือนเดิมค่ะ ลายนี้จะเป็นการ blend สีหรือว่าผสมสีนะคะ เตยจะใช้ 2 สีที่จะเป็น NE 09 กับ NE 14 นะคะ 2 สีนี้ แต่เวลาเรา blend สีหรือว่าผสมสีกันออกมาแล้วอะค่ะ จะได้เป็น 3 สีนะคะ ใช้ 2 สีแต่ blend ออกมาได้ 3 สี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายหินที่ทาทับซ้อนกันแล้วจะเป็นเหมือน การ ตัวนี้นะคะ จะมีเหลือบหรือว่ามีมิติขึ้นมา โดยการตัวช่วยของเราจะเป็นตัวโซพุงซีซั่น3นะคะ แต่จะใช้เป็น SP17 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ Miracle Film ตัวนี้นะคะ จะเป็นลาย Marble เลย เป็นลายหินอ่อนเลยนะคะ จะมีด้านเงากับ ด้านที่เป็น matte นะคะ เราจะใช้ด้าน matte แปะลงไปบนหน้าเล็บของลูกค้านะคะ ถ้าใครใช้ด้านเงาเวลาเราดึงออกมาแล้ว ลายเขาจะไม่ติดบนหน้าเล็บลูกค้านะคะ เราต้องใช้ด้าน matte หรือว่าจะใช้ผิวสัมผัสก็ได้นะคะลูก ถ้าลื่นๆเราก็ไว้ด้านบน ถ้าอันไหนที่มันไม่ลื่นเราก็วางไว้ บนหน้าเล็บของลูกค้านะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มการทำลวดลายเลย เริ่มจากสีชมพูก่อน ทาครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งเล็บของเตยจะแบ่ง 2 ใน 3 ส่วนเหมือนเดิมนะคะ ครึ่งเล็บนะคะ อย่าลืมปิดปลายเล็บ แล้วเราก็ทาเต็มเล็บ ทาครึ่งไว้แบบนี้ เสร็จแล้วตัวสีน้ำเงินค่ะ เตยจะทาครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือนะคะ ชิดกันเลย แล้วก็ปิดปลายเล็บ ทาเต็มเล็บ ทาชิดกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเตยจะใช้ขนแปรงของขวดสีน้ำเงินนะคะ ในการ blend สีหรือว่าผสมสีนะคะ ลากจากตรงโคนจรดปลาย ลงน้ำหนักมือเบาๆนะคะ ถ้าเราลงน้ำหนักมือแรงเกินไปค่ะ จะทำให้เกิด เส้นรอยขนแปรงจะทำให้สีของเรา blend กันออกมาไม่สวยนะคะ กระดกเล็บลูกค้าเล็กน้อย จะสังเกตได้ว่าเตยจะกระดกเล็บตามขนแปรงของเรานะคะ ได้มาด้านสีชมพูนิดนึงเพื่อให้เขาเกิดเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ อันนี้เตยจะใช้เป็นสีน้ำเงินกับสีชมพู ตรงกลางของเราจะได้เป็นสีม่วงนะคะ พอเรา blend สีได้ตามที่เราต้องการแล้ว ขนแปรงของเราค่ะ อย่าเพิ่งเก็บเข้าไปในขวดนะคะ เราต้องเช็ดขนแปรงของเราออกให้หมดก่อน จะสังเกตได้ว่าจะมีสีชมพูติดขนแปรงนะคะ ถ้าเราเก็บลงไปในขวดเลย ในขวดของเราจะมีสีชมพูเพิ่มเข้าไปนะคะ จะทำให้สีของเราเปลี่ยนได้ค่ะ อบในเครื่องอบ LED นะคะ 30 วินาที ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED จะอบที่ 60 วินาทีนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องคูณ 2 เข้าไป ถ้าเราใช้เครื่องอบ UV ผสมเครื่องอบ LED นะคะ สี I Love Neon ของเราอะค่ะ สามารถทาพื้นเป็นโซพุง อันนี้ในรูปจะเป็นโซพุง SP 13-18 นะคะ จะเป็นเกล็ดใหญ่ จะเห็นความเหลือบนะคะ สามารถทาทับกันได้เลยนะคะ รอบที่2 เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มจากฝั่งสีชมพูหรือว่าสีน้ำเงินก่อนก็ได้นะคะ ทาแบ่งครึ่งเหมือนเดิม อย่าลืมปิดปลายเล็บทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็ทาตั้งแต่โคนจรดปลาย ครึ่งหนึ่งนะคะ สีแรกเราไม่ต้องเช็ดขนแปรงค่ะ สีที่2ที่เราใช้ blend สีหรือว่าผสมสี อย่าลืมนะคะว่าเราต้องเช็ดขนแปรงทุกครั้ง เพราะว่าเวลาเรา blend สีแล้วค่ะ จะทำให้สีอะค่ะติดไปในขนแปรง พอเราเก็บลงไปในขวดนะคะ จะทำให้สีของเราเปลี่ยนหรือว่าเพี้ยนได้นะคะ ทาให้ชิดก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะใช้ขนแปรงค่ะ blend สีตั้งแต่โคนถึงจรดปลายนะคะ กระดกเล็บลูกค้าเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ไล่ blend สีไล่ออกมาด้านข้างนะคะ ตรงกลางของเราจะได้เป็นสีม่วงนะคะ ลายนี้เรา blend สี2สีแต่ได้ผลลัพธ์ออกมาได้3สีนะคะ ตัวนี้อย่าลืมเช็ดขนแปรงก่อนเก็บทุกครั้งค่ะ อบในเครื่องอบ LED นะคะ 30 วินาที ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED จะอบที่ 60 วินาที ลายนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้สีชัดเจนแบบนี้ค่ะ เตยใช้ในการ blend สีก็คือว่าใช้ 3 รอบนะคะ ตัวสี I Love Neon ของเราจะเป็นเนื้อสีที่เป็นเนื้อสีไซรัปอะค่ะ จะเป็นเนื้อสีระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราสามารถทำรอบที่ 3 ได้เลยค่ะ สีของเราจะไม่หนาจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีเข้มมากเราก็ทำแค่ 2 รอบได้เลยนะคะ รอบที่3เราก็ใช้สีน้ำเงินหรือสีชมพูก็ได้ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทาแบ่งครึ่งก่อน ปิดปลายเล็บแล้วทาเต็มเล็บ ครึ่งมาแบบนี้นะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็ทาครึ่งหนึ่งให้ชิดกับสีน้ำเงินก่อนนะคะ อย่าลืมปิดปลายเล็บนะคะ แล้วเราก็ทา ลาให้ชิดสีน้ำเงินเสร็จแล้วเราใช้ขนแปรงของสีชมพูในการ Blend สีหรือว่าผสมสีค่ะ เราจะ blend ให้ ไม่เห็นรอยเส้นที่เราแบ่งครึ่งไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ blend ออกมาด้านข้างประมาณครึ่งหนึ่งของสีน้ำเงินค่ะ เพื่อให้เขาเกิดอีกสีหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เรา blend เราจะไม่กดขนแปรงแรง ถ้ากดขนแปรงแรงจะเกิดรอยเส้นของขนแปรงจะทำให้สีของเรา blend กันไม่สวย กระดกเล็บลูกค้าตามนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วอย่าลืม เด็ดขาดเลยก่อนเราจะเก็บขนแปรงเราต้องเช็ดก่อน เพราะว่าไม่งั้นสีน้ำเงินจะเข้าไปอยู่ในขวดสีชมพูของเราได้นะคะ ทีนี้ เราก็จะอบในเครื่องอบ LED ค่ะ 30 วินาที ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED เราก็จะอบที่ 60 วินาทีนะคะ ลายนี้ถ้าใครไม่ชอบสีที่เป็น สีนีออน เราก็สามารถใช้สีคอลเลคชันปกติได้เลยนะคะ แต่ว่า ขอแนะนำว่าถ้าเป็นสีคอลเลคชันปกติต้องเป็นเนื้อระดับ 2 ค่ะ ในการ blend สีออกมาจะทำให้เขา blend ออกมาได้สวยงามนะคะ ถ้าเนื้อสีระดับ 3 สีเขาจะข้นนะคะ การ blend สีออกมาบางทีจะเห็นเส้นของรอยขนแปรงของเราค่ะ จะทำให้ลายเราไม่ค่อยสวยนะคะ ทีนี้เตยจะแต่งลวดลายโดยการใช้โซพุงซีซั่น3นะคะ จะเป็น SP17 ทาไปบางๆ1รอบค่ะ แบ่ง2ใน3ส่วนของหน้าเล็บ เราจะชิดจากซ้ายไล่ขนแปรงมาด้านขวา หรือว่าใครถนัดจากด้านขวามาซ้ายก็ได้นะคะ แต่เราจะไล่จากด้านใดด้านหนึ่งไปนะคะ เราจะไม่ทา กลางแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ วิธีการทาแบบนี้ไล่จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายค่ะ จะทำให้สีของเราเรียบเนียนเสมอกัน แล้วก็ไม่ทิ้งรอยขนแปรงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็อบในเครื่องอบ LED 30 วินาที หลังจากนั้นเราจะมาแต่งลวดลายโดยการใช้ตัว Miracle Film ที่เป็นลายหินอ่อนของเรานะคะ ตัวนี้ ลาย Marble ตัดออกมาตามขนาดที่เราต้องการ ตรงนี้นะคะ ด้านใสเราจะไว้ด้านบน ด้านที่เป็นแมทเราจะเอาวางลงไปกับบนหน้าเล็บลูกค้านะคะ แต่จะใช้ตัว Fill In นะคะในการ วาดเป็นรูปวงกลมหรือวงรีหรือว่าตามไซส์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะเป็นรูปทรงแบบไหน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะไม่อบนะคะ เราก็จะใช้ตัว Miracle Film นะคะ แปะลงไป กดลงไปให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการค่ะ แบบนี้นะคะ อบในเครื่องอบ LED ค่ะ 60 วินาทีนะคะ รูปทรงก็จะแตกต่างกันไปนะคะ สังเกตดูว่าอันนี้ จะเป็นแบบใหญ่ วงรีเล็ก จะเป็นแบบตามทรงของตัวที่เราทำตัว Fill In ไปเลยค่ะ แล้วเราก็แปะ Miracle Film ลงไป ตัวนี้นะคะ ในการทำลวดลายของเราค่ะ ถ้าเป็น glitter หรือว่าเป็นพวก Miracle Film ค่ะ แต่ก็จะใช้ตัว top ที่เป็น top overlay เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อ top ที่หนากว่าตัว top ปกติ นะคะ เราสามารถ ขึ้นฟอร์มแล้วต่อเล็บได้เลยนะคะ ตัวนี้ อบเสร็จแล้วแล้วก็ ดึง Miracle Film ออก เห็นไหมคะว่าจะเห็นเป็นลายแบบนี้
มาของเราคุย ออกมาอยู่ข้างใน
เตยจะใช้ตัว top overlay ก่อนนะคะ ไม่ ตัว Miracle Film สังเกตได้ว่าด้านข้างอะค่ะ ของเขาจะมีความที่แบบว่าแยกออกจากตัว หน้าเล็บลูกค้าตัวนี้นะคะ แต่จะใช้ตัว Fill In เติมเต็มเข้าไป ตัวนี้นะคะ ตัว Fill In ของเราอะค่ะ เขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าจะเป็นขนแปรงที่ยาว เราสามารถ ทาเข้าไป ซอกด้านในของลวดลายเราได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ออกแบบมาสำหรับทาพวก ติดเพชร ก้นแหลม ตุดแหลม หรือว่าเพชรที่เป็นแบบเม็ดใหญ่ๆอะค่ะ สามารถเข้าในซอกของเพชรเราได้เลยนะคะ เราทา รอบๆที่นูนขึ้นมา แบบนี้นะคะ อบ 60 วินาทีค่ะ ในเครื่องอบ LED ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED เราจะอบที่ 120 วินาทีนะคะ หลังจากเราทาตัว Fill In นะคะ รอบตัว Miracle Film เสร็จแล้ว แต่ก็จะใช้ตัว top ที่เป็น top Overlay นะคะ top ตัวนี้จะเป็น top สำหรับทา glitter เม็ดใหญ่ Accessory หรือว่าตัวฝังเปลือกหอย หรือว่าตัว Miracle Film เราก็จะสามารถทาทับงานอาร์ตพวกนี้ได้เลยนะคะ
เมื่อภาษาก็มาดูเยอะ
ตัวนี้
ก็คือ เริ่มจาก ชั้นสองก็เป็น
นะคะ จะทาทับงานอาร์ตได้เลย อบในเครื่องอบ LED ค่ะ 60 วินาทีนะคะ ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED เราจะอบที่ 120 วินาทีนะคะ หลังจากเราอบตัว Overlay เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเช็ดหน้าเล็บเหมือนเดิมนะคะ ถูความหนืดของ top ออกให้หมดค่ะ แล้วก็เราจะทิ้งให้ตัว top เราเซ็ตตัวหรือว่าตัวน้ำยาเช็ดเจลเราแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปจับ เพราะว่าถ้าเราไปจับหรือไปลูบอะค่ะ จะเป็นเหมือนการปั๊มลายนิ้วมือจะทำให้ งานของเราค่ะไม่เงานะคะ ตัวนี้ อันนี้เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายที่ 5